เตือนภัยนะคะ ถ้าได้รับ SMS ข้อความแบบนี้เข้ามานะคะ ให้กดลบทิ้งไปเลยนะคะ วันนี้ตอนเย็นๆนะคะ ก็ได้รับข้อความแบบนี้ส่งเข้ามาใน SMS นะคะ ข้อความเขาจะขึ้นมาว่าประกาศการอัปเกรด SCB โปรดอัปเดตทันทีนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์เว็บไซต์ของ SCB อันนี้มาให้นะคะ ซึ่งจะไม่ใช่ลิงก์ของ SCB เขานะคะ เป็นลิงก์ของที่อื่นนะคะ นี้ด้วยความที่ปกติจะรับใบแจ้งหนี้ ค่าบัตรเครดิตนะคะ ผ่านทางอีเมลอยู่แล้วนะคะ ก็เลยกดดูนะคะว่า SCB เขาจะให้เราทำอะไรนะคะ ก็เลยก๊อปลิงก์ตรงนี้นะคะ ตรงลิงก์ที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ไปกดคัดลอกตรงนี้นะคะ พอกดคัดลอกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ไปเลยไปเปิดเข้าไปใน Chrome นะคะ เพื่อที่จะเอาตัวที่คัดลอกเมื่อกี้นะคะ ไปวางข้างบน Google นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยค่ะ ก็เลยกดเข้าไปตรงนี้นะคะ ไปกดค้างตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็ไปกดวางตรงนี้นะคะ เพื่อทำการวางลิงก์นะคะ เพื่อที่จะดูว่า เข้าไปที่ลิงก์ที่เขาให้มานะคะ มันคืออะไรนะคะ พอเข้ามาถึงปุ๊บนะคะ ก็เจออย่างนี้เลยนะ ก็ตกใจเนาะเนี่ยนะคะเขาขอข้อมูลให้เรายืนยันตัวตน แล้วก็ทำหน้าตาเหมือนเป็น SCB เลยนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าให้เรากรอกชื่อนามสกุลนะคะ ขอทั้งวันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัญชีธนาคาร ขอรหัสผ่าน และให้เรากดยืนยันส่งเข้าไปนะคะ อันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้ต้องเป็นมิจฉาชีพเลยนะคะ เพราะว่าธนาคารจริงๆ เขาจะไม่มาขอชื่อนามสกุล เราให้ข้อมูลเขาไปทุกอย่างเลยนะ คือให้ใหม่เขาไปเลยอะ่ะ ให้ทั้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ เลขที่บัญชีธนาคาร ATM นะคะ ถ้าเรากดแล้วส่งเข้าไปนะคะ มิจฉาชีพก็จะได้ข้อมูลเราไปหมดเลยนะคะ เขาก็จะไปกดเงินของเราไปได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ที่ เลยรีบทำคลิปบอกนะคะ เพื่อที่จะได้ ใครที่ได้รับ SMS แบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำนะคะ ไม่ต้องไปให้ข้อมูลเขานะคะ ไม่ต้องไปให้ขั้นตอนอะไรเขาต่างๆเลยนะคะ แล้วที่นี้ก็จะบอกด้วยนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าให้เราไปบล็อกข้อความนี้นะคะ โดยการที่เรากดเข้าไปที่ Message นะคะ เรากดเข้าไปที่ Message นะคะ แล้วก็ไปเลือกข้อความนะคะ ข้อความเขาส่งมาจาก Info SMS นะคะ อันนี้นะคะ พอเรากดเข้าไปข้างในนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ไปกดตรงคำว่าบล็อกและรายงานสแปมนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการบล็อก ข้อความที่ส่งมาจาก เครือข่ายรายนี้นะคะ จะได้ไม่ได้เข้ามาที่มือถือของเรานะคะบอกไว้สำหรับกรณีของคนที่ได้เข้ามาเปิดดู แล้วก็ทำขั้นตอนมาหลายขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็เข้ามาบล็อกข้อความอันนี้เพื่อที่ให้เขาไม่ต้องส่งมาหาเราอีกนะคะ แต่ที่จะแนะนำให้ดีที่สุดนะคะ ใครที่เห็นข้อความแบบนี้นะคะ ที่ส่งเข้ามาเพื่อขอให้อัปเดตข้อมูลของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ให้เราลบข้อความนั้นทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดแชร์ให้คนอื่นดูให้เขารู้นะคะ จะได้ไม่เป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ